คราวนี้คำว่าดูไม่ดีเราต้องดูดีเท่าไหร่คนจะต้องแบบว้าวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคนจะต้องรู้สึกว่าว้าวใส่เราฉะนั้นในความเป็นจริงอะค่ะเราสามารถบอกได้ไหมว่าเราไม่ได้มาเพื่อให้เขามาชอบเราอะ อืมดูไม่ดีไม่เป็นไรอะแล้ววันนี้เราชอบเราชอบคนนี้ไหม เราส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันศรัทธาในเธอจังเลยหรือยังถูกไหมคะอันนี้สำคัญที่สุดเลย อย่างสันเนี้ยสันเรียนกับครูมาหลาย หลายคลาสสันมีพื้นฐานที่แตกต่างจากหลายๆคนเช่นบางทีสันอาจจะเคยเจอภาวะของการถูกกดดันบางอย่างมาก่อนบ้างอะไรบ้างแต่สันเป็นนักสู้สุดๆเลยพาตัวเองบอกว่าเนี่ยสันอยากทำรายการบอกไม่ครูผมแค่มาอยู่ตรงนี้ผมก็รู้สึกว่าผมภูมิใจในตัวเองมากแล้วที่เอาผมตัวผมเองมาอยู่ตรงนี้จากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่เคยกล้าพูดเลย ต่อหน้าสาธารณชนเข้ากลุ่มไม่เอาเลยแล้ววันนี้พาตัวเองมา step up อะ you step up อะ you defy the odds อะคุณหนีมาตรฐานด่านๆที่คนอื่นเขาทำกันอะอ๋อกูไม่เก่งกูก็อยู่รวมกับคนไม่เก่งไปเรื่อยๆทั้งชีวิตกูเกิดมืดยังไงกูก็ตายมืดอย่างนั้นน่ะ ถูกไหมคะแต่ไม่ค่ะวันนี้พวกเราทุกคนกูจะเกิดยังไงก็ได้แต่กูต้องไปสว่างถูกไหมกูต้องดีกว่าคนเดิมที่กูเคยเป็นนึกออกไหมตัวเองคุณชื่ออะไรฉันชอบหัวใจฉันเองมากเลยชาญฉันชอบหัวใจฉันเองมากใครก็ได้คุณเรียกชื่อตัวเอง แล้ววันนั้นมันจะเป็นฐานหลักที่ทำให้รู้สึกว่าไม่รักไม่เป็นไร ฉันโคตรรักฉันเลย